พรแก้วห้าประการ ขันเพิงเจ้าก็ได้มานำขันเทียนเจ้าก็ได้มาพร้อมขันดอกไม้เห็นว่าพร้อมพับกัน ให้สวัสดีรับในคำพุทธบาทให้มีจิตสละมู่เฮียนได้จะไม่ได้ อันว่าไพ่บุญเมืองแตดล้อแตดล้อแตดล้อปัดมาพร้อมความอิน เจ้าผู้ยิ่งดีด้วยสมภารกินไหม ตั้งแต่น้อยเจ้าได้บวชเป็นเณรเจ้าได้ถือศีลเสียตั้งแต่ข้าวยังน้อย เดี๋ยวนี้อายุเจ้ามันหักหลายกว่าเท่าปีนี้ผัดความเศร้า พ่อแม่เจ้าจึงตกแต่งกองบุญขุงบุลุงเหลาอาจึงได้โมทนาพร้อม พ่อแม่เจ้าได้สั่งหมอนไล่ซ่อนเสือ พ่อแม่เจ้าได้สั่งสมภารแก้วแก่นให้เจ้าบวชแทนคุณพ่อคุณแม่ผู้ถนอมเลี้ยงอันใหญ่มา คุณอุปชาเจ้า ว่าจาของนักสวดบวชบวชนี่ว่ามันบวชเล่นเล่นเฮียนใดจังค่อยดี บุญเจ้ามีมากล้นจึงได้บวชเป็นสงฆ์ให้คอยอดสาทนสวนแรงเศร้า ให้เจ้าอดสาสู่ภาวนาทุกเศร้าคำอย่าคิดน้ำแต่สู่ทางบาดมันบ่ดี ศีลสิเสียดังคอยเขาเสียนว่าควาย นอนตื่นสวยเจ้าว่าเอาข้องผ่ามันสิต้องผาจิตีตนใหญ่ เจ้าจะได้ไปพายเสางามมันบ่แมนถึงยิ่งดีบ่หูสิมามั่งศาสนา ลูกเอ้ย เอาอันนี้รับเอาบัดนี้
กราบเอากราบกราบลูกกราบกราบพ่อกราบแม่กราบลูก